สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาวิชาฟิสิกส์เรื่องการเคลื่อนที่ในแนวราบด้วยความเร่งคงตัวนะคะ ซึ่งสูตรการเคลื่อนที่แนวตรงนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นกรณีที่มีความเร็วคงตัวนะคะ v คงตัว สูตรในการคำนวณก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t สอง กรณีที่ความเร่งคงตัว หรือ a คงตัว สูตรในการคำนวณก็คือ a เท่ากับ delta v ส่วน delta t หรือเราจะเขียนได้เป็น a เท่ากับ v ลบ u ส่วนด้วย t หรือความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วนด้วยเวลาค่ะ ซึ่งสูตรในการคำนวณนะคะ จะมีอยู่ ห้า สูตร ซึ่งเราเรียกว่าสูตร suvat ค่ะ S U V A และ T ซึ่งการใช้สูตร suvat นะคะ จะคำนึงถึงทิศทางของ u เป็นหลัก โดยที่ถ้ามีทิศเดียวกับ u เราจะให้เป็นบวก แต่ถ้าทิศตรงข้ามกับ u ก็จะให้เป็นลบนะคะ ปกติแล้วจะมี สี่ สูตร แต่ว่าเพิ่มเข้ามาในภายหลังอีกหนึ่งสูตรเพื่อความสะดวกค่ะ ค่ะ แต่ละสูตรก็คือจะใช้ในกรณีที่ต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นสูตรแรกก็คือ v เท่ากับ u บวก a คูณ t เราจะใช้เมื่อโจทย์นะคะไม่ได้กำหนด s มา s ในที่นี้ก็คือการกระจัดหรือระยะทางนะคะ สอง ก็คือสูตร s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณด้วย t จะใช้ในกรณีที่โจทย์ไม่ได้บอกความเร่งมา ก็คือ a ค่ะ สูตรที่สาม คือ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง ใช้เมื่อโจทย์ไม่ได้บอก v มา แล้วก็ไม่ได้ถามหา v ไม่ได้กล่าวถึงเลย สูตรที่สี่ ก็คือ s เท่ากับ vt ลบหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง ใช้เมื่อโจทย์ไม่ได้บอก u มา ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่เราเพิ่มมาทีหลังนะคะ เมื่อก่อนจะมีแค่สูตร สี่ สูตร แล้วเราเพิ่มมาทีหลังเพื่อที่มันจะสามารถหาค่า หาค่าได้โดยที่ไม่ต้องใช้ u นะคะ สูตรที่ห้าจะเป็น v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ ส ซึ่งจะใช้ในกรณีที่โจทย์ไม่ได้บอก t มา ในตัวแปรต่างๆนะคะ เราก็จะกำหนดให้ u เป็นความเร็วต้น มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที v เป็นความเร็วปลาย ก็มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกัน s เป็นการกระจัดนะคะ มีหน่วยเป็นเมตร t คือเวลามีหน่วยเป็นวินาทีคือ s และความเร่งมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ซึ่งในการคำนวณนะคะ จะไม่ใส่สัญลักษณ์เวกเตอร์ในสมการ เพราะถ้ากล่าวถึงขนาดแล้วก็ทิศทางในปริมาณนั้นๆ เราจะใช้เครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบในสมการแล้ว ส่วนวิธีในการคำนวณหาปริมาณต่างๆของการเคลื่อนที่แนวตรงด้วยความเร่งคงตัวนะคะ หนึ่งเลยเราก็ต้องวิเคราะห์โจทย์จากการอ่านโจทย์ อ่านโจทย์เสร็จแล้ว ถ้าสมมติว่ายังไม่เข้าใจเราอาจจะวาดภาพสถานการณ์ เพื่อให้เราสามารถมองเห็นภาพของสถานการณ์ได้มากยิ่งขึ้น สองเลยเราจะเขียนสิ่งที่โจทย์บอกให้อยู่ในรูปตัวแปรต่างๆ สาม เราก็จะมากำหนดทิศทางของตัวแปรโดยที่เราจะยึดความเร็วต้นหรือ u เป็นหลัก โดยถ้ามีทิศเดียวกับ u เราจะให้เป็นบวก ทิศตรงข้ามกับ u เราจะให้เป็นลบ สี่เลยเราจะเลือกสูตรที่เหมาะสมโดยที่เราจะพิจารพิจารณาจากตัวแปรเมื่อสักครู่ที่ได้บอกไปว่า ถ้าสมมติว่าเราเขียนมาแล้วโจทย์ไม่ได้กล่าวถึง s ไม่ได้ถามหา s เราก็เลือกใช้เป็นสูตรที่หนึ่ง ไม่ได้ถามหา a หรือกล่าวถึง a ก็ใช้สูตรที่สอง ประมาณนี้ ถัดมาข้อที่ห้านะคะ เราก็จะแทนค่าตัวแปรต่างๆลงไปในสูตร โดยที่อย่าลืมใส่เครื่องหมายนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเราไม่เติมเครื่องหมายเราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นบวก แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องหมายลบนะคะ ถ้าเราไม่เติมมันอาจจะมีความผิด ผิดเพี้ยนไปจากเดิมได้ ก็คือถ้ามีทิศ ถ้ามีทิศเป็นลบอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นความเร่งมีทิศเป็นลบก็จะกลายเป็นความหน่วง หรือถ้าเป็นการกระจัดก็อาจจะไปคนละทางกับ u ทำให้คำตอบของเรามันผิดได้ ดังนั้นถ้าเป็นลบจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องใส่เครื่องหมาย ขั้นตอนที่หกก็คือเราเริ่มคำนวณโดยที่เราแสดงวิธีทำโดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารตามปกติที่เราเรียนมา ข้อสุดท้ายข้อเจ็ดนะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้ว ให้เราตรวจสอบหน่วยว่าถูกต้องหรือเปล่า และถ้าหากว่าเป็นปริมาณเวกเตอร์ก็อย่าลืมใส่ทิศทางให้ด้วยตอนที่ตอบนะคะ ซึ่งในสูตร suvat นะคะ เราจะกล่าวถึงที่มาของสูตรในคลิปถัดไป แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการอธิบายคร่าวๆของการใช้สูตรการเคลื่อนที่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็คลิปวิดีโอถัดไปจะเป็นการคำนวณเป็นตัวอย่างการคำนวณหาปริมาณต่างๆของการเคลื่อนที่นะคะ ให้เราลองฝึกทำโจทย์บ่อยๆ แล้วเราก็จะสามารถเข้าใจและก็ตีโจทย์ออกมาได้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ